สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าวรรณกรรมเนี่ยมันเป็นได้มากกว่าแค่เรื่องเล่าสนุกๆนะครับ จริงๆ แล้วมันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลยในการสร้างแล้วก็ค้ำจุนสังคมเอาไว้ด้วยกัน วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกกันว่าเรื่องราวทางพุทธศาสนาของไทยเราเนี่ยมันหล่อหลอมจิตใจผู้คน แล้วก็ถึงขั้นสร้างชาติขึ้นมาได้ยังไง ก็นี่แหละครับคือคำถามสำคัญเลย ว่าวัฒนธรรมจะรักษาความเชื่อที่สำคัญที่สุดเอาไว้ แล้วก็ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาใหม่หลังจากเจอวิกฤตใหญ่ๆได้ยังไงกัน ซึ่งคำตอบเนี่ยมันซ่อนอยู่ในพลังของเรื่องเล่าและวรรณกรรมนี่เองครับ สำหรับวันนี้เราจะคุยกันสี่เรื่องหลักๆนะครับ เริ่มจากมหากาพย์ที่คนไทยรู้จักกันดีเลยก็คือ กาพย์มหาชาติ จากนั้นเราจะไปดูกันที่สังคีติยวงศ์ซึ่งเป็นพงศาวดารเพื่อสร้างอาณาจักรกันเลยทีเดียว แล้วเราก็จะเอาทั้งสองเรื่องนี้มาเทียบให้เห็นกันชัดๆ ว่ามันต่างกันยังไง และสุดท้ายเราจะมาสรุปกันถึงพลังของตัวอักษรที่ยังคงส่งผลมาถึงทุกวันนี้ครับ เอาละครับ ลองมาดูภาพรวมกว้างๆกันก่อน จะเห็นเลยว่าวรรณกรรมสองเรื่องนี้เนี่ยมากันคนละยุคคนละสมัย แถมมีเป้าหมายต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับ กาพย์มหาชาติเนี่ยมาจากสมัยอยุธยาเลยนะ ใช้กลอนที่ฟังง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆ จุดประสงค์คือเพื่อสอนคนทั่วไปนี่แหละครับ ส่วนสังคีติยวงศ์เนี่ยมาทีหลังเลย คือช่วงต้นรัตนโกสินทร์ อันนี้มาแนววิชาการเลย เป็นพงศาวดารภาษาบาลีชั้นสูงเลย จุดประสงค์ก็เพื่อสร้างความมั่นคง สร้างความชอบธรรมให้กับราชวงศ์ใหม่ หลังจากที่บ้านเมืองเพิ่งจะผ่านวิกฤตครั้งใหญ่มา งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่าครับ มหากาพย์ของประชาชน นั่นก็คือกาพย์มหาชาติ เรื่องนี้ถือกำเนิดขึ้นในยุคที่อยุธยาเรียกได้ว่ารุ่งเรืองสุดๆเลยนะครับ เป็นยุคที่เรื่องราวทางศาสนาเนี่ยถูกนำมาเล่าในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อให้มันเข้าไปนั่งในใจของผู้คนได้ง่ายขึ้น คือต้องบอกว่าแก่นของกาพย์มหาชาติเนี่ยมันก็คือเรื่องเวสสันดรชาดกนั่นเองครับ เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินกันมาบ้าง เป็นเรื่องราวการให้ทานครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระโพธิสัตว์ หรือก็คือพระพุทธเจ้าในชาติกันก่อนที่สละได้ทุกอย่างจริง ๆ แม้กระทั่งลูกของตัวเอง เรื่องนี้เลยเป็นที่นับถือแล้วก็รู้จักกันดีมากๆ ในสังคมพุทธเลยครับ แต่เรื่องของเรื่องก็คือก่อนหน้าที่จะมีกาพย์มหาชาติเนี่ยมันมีเวอร์ชั่น original อยู่แล้วครับ ชื่อว่ามหาชาติคำหลวง แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ คือหนึ่งเลยมันยาวมาก สอง คือภาษาที่ใช้เนี่ยโอ้โห เป็นศัพท์ชั้นสูง ซับซ้อนมาก คนทั่วไปฟังแล้วก็อาจจะงงๆทำให้มันไม่เหมาะกับการเอาไปใช้เทศน์ในงานเทศน์มหาชาติ ที่ตามธรรมเนียมแล้วเขาอยากจะให้จบภายในวันเดียวนะครับ และนี่ก็คือจุดเปลี่ยนครับ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ก็เลยเกิดไอเดียว่า งั้นเรามาทำเวอร์ชั่นใหม่กันดีกว่า เวอร์ชั่นที่มันเข้าถึงคนได้ง่ายขึ้น และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของกาพย์มหาชาติที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ ซึ่งเป้าหมายนี้ชัดเจนมากๆ คือ แต่งขึ้นมาเพื่อใช้เทศน์ให้คนทั่วไปฟังโดยเฉพาะเลย แล้วความเจ๋งของกาพย์มหาชาติมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ มันอยู่ที่สไตล์การแต่งที่เรียกว่าร่ายยาว คือท่านจะยกคาถาบาลีสั้นๆ ขึ้นมาท่อนหนึ่งก่อน แล้วจากนั้นก็ตามด้วยคำอธิบายเป็นภาษาไทยที่แบบ โอ้โห สละสลวย คล้องจองฟังแล้วเข้าใจง่ายมาก มันเลยทำให้คนฟังเนี่ยได้ทั้งความไพเราะ ได้ทั้งความเข้าใจในหลักธรรมไปพร้อม ๆ กันเลย ถือเป็นนวัตกรรมเลยนะครับ ที่ทำให้เรื่องราวที่ดูเหมือนจะยากเนี่ย มันเข้าไปถึงใจของคนธรรมดาธรรมดาได้จริง ๆ เอาละครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนโหมดกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ จากยุคที่ศาสนารุ่งเรืองในอยุธยาเนี่ย เราจะข้ามเวลามาสู่ช่วงที่เรียกได้ว่าเป็นวิกฤตของชาติเลย เป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายโกลาหลสุดๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือฉากหลังของวรรณกรรมเรื่องที่สองของเรา คือต้องเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์ตรงนี้ก่อนนะครับว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยรุ่งเรืองมาเป็นร้อยร้อยๆปีเลยนะ แต่แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่คือการล่มสลายในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันสร้างความบอบช้ำให้กับผู้คนอย่างมหาศาลจริง ๆ ครับ และจากเถ้าถ่านของความพังทลายนั่นเอง อาณาจักรรัตนโกสินทร์ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา สภาพบ้านเมืองหลังกรุงแตกนี่คือ ไม่ต้องจินตนาการเลยครับ มันเลวร้ายมากๆ ตามบันทึกเขาว่าไว้ว่าผู้คนอดอยากกันไปทั่ว พระสงฆ์ก็อยู่ไม่ได้ ไม่สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้ บ้านเมืองเต็มไปด้วยการปล้นชิง คือมันเป็นสภาวะที่สังคมแทบจะล่มสลายไปเลย และที่สำคัญคือศรัทธาของผู้คนมันสั่นคลอนอย่างรุนแรงมากครับ และในภาวะวิกฤตแบบนี้นั่นแหละครับ ที่วรรณกรรมเรื่องสังคีติยวงศ์ได้ถือกำเนิดขึ้นมา เรื่องนี้แต่งโดยสมเด็จพระพรลัตน์ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยครับ โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก คือต้องเยียวยาบาดแผลของบ้านเมือง แล้วก็สร้างความเป็นปึกแผ่นให้กลับคืนมาให้ได้ แค่ชื่อเรื่องว่าสังคีติยวงศ์เนี่ยก็บอกจุดประสงค์ของมันชัดเจนแล้วนะครับคำนี้แปลตรงๆได้ว่า วงหรือเรื่องราวของการสังคายนา แล้วการสังคายนาคืออะไร มันก็คือการตรวจสอบชำระพระไตรปิฎกให้บริสุทธิ์นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของหนังสือเล่มนี้ก็คือการสถาปนาระเบียบ แล้วก็ความบริสุทธิ์ของศาสนาให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ทีนี้มาดูโครงเรื่องของมันกันบ้างนะครับ บอกเลยว่าสเกลใหญ่มาก มันไม่ใช่แค่การบันทึกประวัติศาสตร์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการสร้างเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงสายธารของพุทธศาสนาที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เริ่มตั้งแต่ต้นกำเนิดที่อินเดียเลย ไล่มาที่ศรีลังกา แล้วก็เชื่อมโยงมาสู่ดินแดนไทย ทั้งล้านนาและอยุธยา แล้วก็เล่ามาจนถึงการล่มสลายของกรุงศรี และจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องก็คือการสังคายนาครั้งที่ เก้า ที่จัดขึ้นในกรุงเทพนี่แหละครับ มันเหมือนการประกาศให้ทุกคนรู้ว่าราชวงศ์ใหม่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นี่แหละคือผู้สืบทอดและเป็นผู้ฟื้นฟูพระศาสนาที่แท้จริง เป็นการสร้างรากฐานทางประวัติศาสตร์ที่แข็งแกร่ง เพื่อสร้างชาติขึ้นมาใหม่เลยทีเดียว โอเคครับ พอจะเห็นภาพของทั้งสองเรื่องกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราลองเอามาวางเทียบกันให้เห็นแบบชัดๆ ไปเลยดีกว่า ว่ามันมีจุดประสงค์ที่ต่างกันยังไง หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ฝั่งกาพย์มหาชาติเนี่ยกลุ่มเป้าหมายคือคนทั่วๆไปเลยครับ คือฆราวาสอย่างเราๆนี้แหละ เป้าหมายก็คือสอนศีลธรรม ปลูกฝังศรัทธาในระดับบุคคล และมันก็ได้ผลจริง ๆ นะครับ จนฝังรากลึกกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการเทศน์มาจนถึงทุกวันนี้ ในขณะที่สังคีติยวงศ์เนี่ยเขาไม่ได้คุยกับคนทั่วๆไปครับ กลุ่มเป้าหมายคือชนชั้นนำไม่ว่าจะเป็นนักปราชญ์พระเถระชั้นผู้ใหญ่ หรือราชสำนัก เป้าหมายก็คือเพื่อสร้างความชอบธรรมทางประวัติศาสตร์ สร้างระเบียบให้กับรัฐใหม่ และมันก็ได้กลายเป็นรากฐานที่สำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทยไปเลย แล้วพลังของตัวอักษรจากวรรณกรรมทั้งสองเรื่องนี้ มันได้ทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้าง เรามาดูบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้กันครับ สิ่งที่เราได้เห็นกันอย่างชัดเจนเลยก็คือ วรรณกรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสวยๆงามๆนะครับ แต่มันคือเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่ทรงพลังมากจริง ๆ เรื่องหนึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเข้าถึงหัวใจ เพื่ออบรมจิตใจของผู้คน ในขณะที่อีกเรื่องหนึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างความมั่นคงกับรากฐานของรัฐเลยทีเดียว ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ก็ทำงานในหน้าที่ของตัวเอง เพื่อช่วยกันหล่อหลอมสังคมไทยขึ้นมา และสุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ถ้าเรามองกลับมาที่ยุคสมัยของเราในปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีเรื่องเล่าอะไรบ้าง ทั้งเรื่องเล่าที่เราฟังกันในชีวิตประจำวัน หรือเรื่องเล่าที่เป็นทางการที่กำลังทำหน้าที่ยึดเหนี่ยวสังคมของเราเอาไว้ เหมือนกับที่วรรณกรรมสำคัญสองเรื่องนี้เคยทำมาแล้วในอดีต